ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา <coughs> ดูเอตัวอันนี้กันนะ แต่ว่า ก่อนที่เราจะดูเราขอบอกอะไร เราจะไม่ถ่ายบนเตียงอีกแล้ว เพราะว่า มันมืดยังไงก็ไม่รู้ เพราะเราต้องนั่งขัดสมาธินะ โอเคเราจะไปเลย อืมอย่าเปิดนะ ถ้างั้นเดี๋ยวมันจะหลุด เปิดเบาๆก็พอ แต่ว่าเปิดอาจจะยากหน่อยแต่อย่ากดแรงไป อะไรนะคะ เพราะเราเพิ่งซ่อมเมื่อพรุ่งนี้ค่ะในวันนี้ เนี่ยนะจะเป็น เราเพิ่งรีวิวด้วยนะ เราไม่ได้รีวิวแบบ รีวิวใหม่อะไรตรงเนี้ย แต่ไอตุ๊กตาเคนตัวนั้นอะ มันไอตุ๊กตาอิ่มอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้มันเป็นผู้ชายชื่ออะไรนะฟิลอะไรอย่างเงี้ย เราซื้อมาใหม่แต่เราลืมไอ้เนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวเรา มันอยู่ในนั้นนะแต่ กล่องสีชมพูแต่ว่า เราค่อยรีวิวพรุ่งนี้ดีกว่า ไม่ไม่ค่อยอยากรีวิวพรุ่งนี้วันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ก็ต้อง รีวิวนะแล้วก็รีวิวนี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเค เราจะมาดูนี้กันนะโอเคอันนี้จะเป็นที่วางวางเลยก็ได้แต่ว่ามันเราไม่ได้ติดกาวนะคะ ไม่ได้ติดกาวมันก็สามารถเลื่อนได้ อันนี้ก็ไม่ได้ติดกาวไม่ได้ติดกาวหมดเลยค่ะแต่เราทำเป็นช่องแบบนี้เพื่อจะใส่ของวางของได้ไม่ให้ทำของนะคะ จะเป็นตุ๊กทำคอมนะอันนี้จะเป็นวางคอม เห็นป้าเห็นวงกลมนี้ป้าแล้วก็จะมี ที่วางหนังสือที่วางอะไรต่างๆเราจะเอาติดผนังแบบนี้เลย แบบนี้นะเราจะได้วางหนังสือไว้ตรงนี้ได้แต่จะบอกอะไรให้เรามีชั้นแล้วตั้งนานแล้วด้วยนะแต่ เราให้รีวิวให้ดูเพราะว่า ชั้นเนี่ยเราซื้อตั้งแต่ตอนอสองนะ ที่มาดูตรงกันเถอะเดี๋ยวเราจะเปิดที่ขอเปิด แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวนะ ค่ะโอเค อืมโอเคได้แล้วนะคะ นี่ เปิด นะคะ จะเปิด แต่ไอตัวอิ่มฟิลเนี่ยมันอยู่ข้างล่างลืมเอา ข้างบนอยู่แล้วอ่ะเออ ลืมไปเลยโอเคค่ะแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวขอดูข้างล่างอะไรจุก อุ้ยอุ้ย ว้า กี่อะไรตุกก็ไม่รู้ อ่ะ ไอ้รูเนี้ยมันชอบตกตลอดเวลาเลย โอเค เป็นวงกลมนะ คือมัน มันไม่เกี่ยวอะไรแต่มันจะเป็นที่สตาร์ทคอมนะ มันไม่เกี่ยวแบบ เป็นเครื่องให้เป็นโทรศัพท์อะไรนะ มันแค่เป็นที่สตาร์ทคอมแล้วให้บาร์บี้กดตรงนี้แล้วคอมมันก็สตาร์ทแล้วมันก็จะปิดอีก ส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะใส่อุปกรณ์มาด้วยแล้วเราค่อยใส่คอมพิวเตอร์วางไว้อะไรวางไว้นะ เพราะว่า เราจะใส่อุปกรณ์สำคัญเป็นเป็นของของเด็กอะ แต่ตัวคอมเป็นเด็ก โตโตประมาณมหนึ่งมหกนะ มันมีชื่อว่าลิลลี่อะเป็นเด็ก แต่ไม่ใช่เป็นเด็ก baby นะ